ไอ้นิสัยโวยวายนี่เป็นนิสัยคนยิวเลยแต่นิสัยที่ใช้ในเมืองไทยไม่ได้ห้ามถ้าคุณโวยวายเราก็ส่งคุณกลับคุณก็บังคับใช้กฎหมายจริงๆไงอย่าไปสนใจมากถึงว่าคุณจะเป็น จะยิ่งใหญ่ไปจากไหนก็ตามนะแล้วถ้าเกิดทำนี้บ่อยๆโดยไม่มีข้อยกเว้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าถ้ามาต้องทำแบบนี้บางถ้ากลับไปที่เจ้าที่อีกคุณต้องบังคับใช้กฎหมายหรือให้คำแนะนำที่คงเส้นคงวาคือคือปัญหาปัญหาก็คือบางทีเรามอง มองเรื่องผลประโยชน์ในการที่ประเทศชาติจะได้นักท่องเที่ยวมากเกินไปเหมือนกรณีฟรีวีซ่าเนี่ยฟรีจนจีนเทามาเต็มประเทศเลยเนี่ยเรื่องต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบังคับใช้กฎหมายเรื่องที่ว่าเขาแย่งงานคนไทยหรือเปล่าแล้วคนไทยในพื้นที่นั้นเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนอะไรมันควรจะต้องทำทั้งประเทศละอย่างกรณีของเพื่อนบ้านที่อันนี้ก็ลำบากนะเพราะเจ้าที่รับเงินนะอันนี้พูดตรงไปตรงมาเราก็บอกเขาจ่ายเงินเจ้าที่แล้วทำไงก็ทำอะไรก็ได้ เจ้าที่ต้องเริ่มไม่รับเงินนะครับแล้วเริ่มอะไรจากปัญหาในประเทศไทยไม่มีอะไรเลยถ้าถ้าเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายแล้วก็ไม่หย่อนยานคือเราพยายามจะเหมือนปัดภาระให้มันเงียบๆอ่ะซึ่งผมไม่ไม่เห็นด้วย